มาแล้วครับ โครงเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ของเรานะครับ จากคาบูแป้งหัวฉีดรถสตาร์ทมือนะครับ อันนี้พาไปทำ powder coat มา จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความเงานะครับ ความเงามันสู้ สอง เค ไม่ได้อยู่แล้ว powder coat ผมต้องการความทนทาน ค่าทำประมาณ สองพัน นะครับ ก็คือเราสามารถส่งไปโดยที่ไม่ต้องล้างเลย ไปทั้งสภาพสกปรกทั้งสนิมแบบนั้นเลยนะ ก็จะยิงทรายแห้งให้เรียบร้อย พอยิงทรายเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะลงรองพื้นได้เลยนะ มันก็ง่ายสะดวกดี เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นโครงก็น่าจะขึ้นพวกล้อโช้คไว้ก่อน เพราะว่าเครื่องเอาเสื้อไปคว้านแล้ว ผมใช้เป็นลูกเดิมเบอร์ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะลูกเดิมของเสื้อบังลมเนี่ยมันมาเบอร์ ยี่สิบห้า แล้ว จะคว้าน ห้าสิบ มันก็ไม่พ้นนะ เพราะเป็นสนิม ก็เลยให้คว้าน เจ็ดสิบห้า ข้อก็ต้องอัดก้านใหม่ จริงๆ ข้อไม่ต้องอัดก้านใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าก้านยังแน่นอยู่ แข็งนะครับ เบอร์แข็งขวาเบาวานแล้ว เดี๋ยวต้องย้ายรูฉีดน้ำมันก่อน ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นโครงกัน สวัสดีครับช่าง รบกวนอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> นี่ครับผมให้ดูนะ ความแววมันก็จะแววแค่แบบ มันจะเรียกยังไงดี ถ้าเป็นสีกระป๋องก็เอาเป็นว่าเป็นแลกเกอร์แบบธรรมดาแล้วกัน อันนี้ผมแค่เทียบให้ดูนะ ไอ้รูในพวกนี้คือเนาะ มันก็เอาอะไรมันจะเป็นเหมือนเป็นยางอ่ะ คือคืออุดอุดเข้าไปนะ เราไม่ต้องขันน็อตนะ ความเงาก็ได้แค่นี้ครับ powder coat ถ้าจะเอากว่านี้ก็ต้อง สอง เค ครับ แต่ผมเน้นทนทานนะ เหมือนที่บอกอะไร ไอ้นี่ลืมเอาออกครับพลาสติกมันเป็นพลาสติกอะไรนะครับพี่ เนี่ย
มาติดคุม
มันเป็นพลาสติกหุ้มลูกปืนคอนะครับ
ลูกปืน
ก็คือ ตอนที่ส่งรถไปให้น้อง เอ้ยส่งโครงไปให้น้อง คือลืมเอาไอ้นี่ออก มันก็ละลายเรียบร้อยไปดีนะครับที่พี่อาร์มมี มือสองอยู่พอดี ก็เลยได้ใส่นะฮะ เพราะว่าแผงคออะไรเนี่ยผมไม่ได้ถอดนะครับ ก็คือไว้ไว้เหมือนเดิมเลย นะ เดี๋ยวก็จะประกอบนะครับ เดี๋ยวใส่นี้ก็ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นล้อหน้าล้อหลังไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเลี้ยงลูกปืนใหม่นะครับ พี่อาร์มบอก มันสกปรกแล้วนะครับ นี่ ล้างเรียบร้อย แผงคอเดิมมันครับเห็นไหมเราปาไปขึ้น powder coat ทั้งโครงมันก็จะโดนทั้งแผงคอไปด้วยนะครับ คือถ้าเราไม่ใส่ไปเนี่ย ผมคิดว่ามันจะโดนหมดนะครับ ไอ้พวกสี powder coat สีฝุ่นตรงเนี้ยใส่เรียบร้อยครับ ลูกปืนบนล่าง ลูกปืนนี่มันไม่ค่อยสึกอะครับพี่อาร์มมันไม่ค่อยพังไม่ค่อยแตกใช่ไหม
ใช่ อ๋อลืมที่ที่จริงต้องต้องใส่อันนี้ก่อน
ไอ้น็อตยึดกุญแจ
ใจครับ
ใช่ต้องใส่น็อตยึดกุญแจก่อนจริงๆไอ้จริงๆไอ้น็อตยึดกุญแจนี่ผมก็ซื้อไว้แล้วนะแต่ลืมเอามาเอาไว้เป็นไรนะไว้ใส่กุญแจใหญ่นะครับ ทีเดียวพร้อมกับชุดสีใหม่นะครับค่อยเปลี่ยน นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้สีเฉกเนี่ยของแต่งเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ
With me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
มาครับขึ้นโค้งล้อหน้าล้อหลังเสร็จแล้วใส่บังโคลนนะ <laughs> นี่ยังสกปรกนะครับยังไม่ได้ล้างไว้แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวค่อยล้างแล้วก็พี่อามบอกว่าให้เอาชุดไฟมาใส่เลยนะครับทำไมต้องเอาชุดไฟมาใส่เลยครับพี่อาม มัน
จะได้นะ
จัดระเบียบไว้
ใช่ครับ
นะเพราะโช้คด้านนู้นยังไม่ใส่นะครับใส่แล้วข้างหนึ่ง เพราะถ้าใส่โช้คข้างหนึ่งนะครับเวลาเอานี้เข้ามันจะเข้าง่ายกว่า นะครับ นี่นี่ปลั๊กแมป นี่ปลั๊กปลั๊กเซ็นเซอร์ความเร็ว นี่หัวฉีด ครับ อันนี้พวกปลั๊กเซนเซอร์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะมีพวกไปต่อเข้าแบตด้วยนะครับอันนี้ปลั๊กบัมติ๊กนี่ก็พวก ยึดพวก แผ่นชาร์จนะครับ ปลั๊กกล่องอันนี้ปลั๊กไฟท้ายครับ เพียงครับไฟท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส กับบังลมนี้ปลั๊กตรงกันไหมครับสี่ หก ห้ารูไหม
ตรง
อ๋อตรงกันนะครับนี่ตรงกัน เดี๋ยวช่างอาร์มจัดครับ เพราะว่าเรื่องตำแหน่งการวางในนี้คือช่างอาร์มเป๊ะหมดนะครับ พี่อาร์มบอกว่า แผ่นชาร์จต้องวางตรงนี้นะครับ แต่แผ่นชาร์จของไอตัวหัวคาบูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่อาร์มมันอยู่อยู่คนละตำแหน่งกันนะครับเดี๋ยวเราต้องเจาะยึดน็อตนะตามที่พี่อาร์มบอก นะครับ พี่อาร์มครับทำไมเราต้องเจาะโครงครับเพราะอะไร
ขี้เกียจเชื่อม
ขี้เกียจเชื่อม ดูครับพี่อาร์มเจาะโครงเลยนะครับเพื่อยึดน็อตเห็นไหม เจาะแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเจาะแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับพี่อาร์ม
ใช่ครับ
ซึ่งเว็บ X ผมก็พี่อาร์มใส่ให้ตำแหน่งนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะโครงเพราะว่าพี่อาร์มบอกว่ามัน ช่วงรถมันแคบนะครับก็เลยยึดหนวดกุ้งเอาไว้นับแต่สายดินคือเราต้องลงแบบนี้นะ แล้วเวฟเวฟเวฟอาร์พีอาร์แบบนี้ไหมครับ ยึดแบบนี้ไหม ฮะ
แบบนี้
แบบแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อ โอเคนะครับ อันนี้ปลั๊กกล่องกล่องเดี๋ยวเราว่าน่าจะ ไว้ใน U-box นะครับเดี๋ยวต้องค่อยเจาะเข้า U-box น่าจะง่ายกว่าแต่ตอนนี้กล่องไฟผมยังไม่มีนะฮะ ผมว่าจะใช้ เค แซด วี นะครับ อะไรว่า เค แซด วี เอ หกหนึ่ง นะครับกล่องดีมซุปเปอร์คัพ ตัวเก่านะครับ หกสิบสี่ เค บี อ่ะโอเคนะครับ ล้างอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมได้พอดูดีขึ้นมาหน่อย <laughs> รถไม่ได้ล้างเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่อาร์มให้มาเพิ่มนะก็คือหนึ่งคอยหัวเทียนสำหรับรถหัวฉีดนะครับแล้วก็ โอ ทู นะครับนี่ โอ ทู sensor แล้วก็ปลั๊กเสียบ โอ ทู sensor นะครับตัวนี้ สองชิ้นนี้นะครับถ้าเบิกใหม่ประมาณ พันพันหกมีแน่นอนพันห้าพันหกมีแน่เฉพาะไอ้สายเนี่ยหกร้อยแล้วนะครับไอ โอ ทู เนี่ยต่ำๆแปดเก้าร้อยต้องมีนะครับ อันนี้ก็คือได้มือสองจากร้านเซเล็กมานะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็แข็งจากร้านเซเล็ก <laughs> เออร้านรับซื้อของเก่านั่นแหละครับแล้วก็แข็งนะครับแข็งขวาเสื้ออยู่ลงกลึงนะครับฝาสูบก็ อยู่ที่นี่แล้วนะครับก็ตอนนี้ยังประกอบไม่ได้นะเพราะของยังไม่ครบนะ นี่ แล้วก็พวกปลั๊กปลั๊กเรือนไม้บังลมสั่งมาแล้วนะครับแล้วก็ปลั๊กแปลงชุดไฟบังลมเพื่อใส่ไมเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ Limited ปีคศสองพันสามก็มีแล้วนะครับแต่สายการเร่งยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ แผ่นชาร์จไมฟ้านะครับพี่แอมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือช่างอามก็หาไว้ให้นะครับ นี่ ชุดไฟก็เป็นบังลมไม้ฟ้านะครับถ้าเป็นบังลมไม้ส้มนะมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่า เซ็นเซอร์มุมเอียงนะครับจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะแต่ว่าไม้ฟ้าไม่มีนะครับ ไม้ฟ้าจะมีปลั๊ก โอ ทู นะครับ จะมีปลั๊ก โอ ทู แต่ไม้ส้มไม่มีนะครับ แล้วก็ไม้ฟ้าไม่มีบำบัดด้วยนะครับ ไม้ส้มมีนะครับประมาณนั้น ก็ประกอบกับสภาพเดิมนะครับเหมือนเดิม ตอนนี้ใหม่แค่โครง ใหม่แค่โครงกับชุดไฟนะครับ ที่เหลือก็คือยังเป็นของเดิมมันนะ ประมาณนี้แล้วก็จริงๆรถคันนี้จะแปลงเป็นหน้าแหลมนะครับ ซึ่งแฮนด์ก็ซื้อไว้แล้วนะครับแฮนด์ตัวนี้ก็คือเป็นแฮนด์สำหรับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับหัวฉีดนะ ซื้อไปแล้วนะครับก็คือเราเอาไปใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับอันนี้ยังเป็นไมค์หัวเถิกคาบูอยู่นะครับ กุญแจก็ สั่งหัวกุญแจตัว เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว limited ไปนะครับดอกกุญแจเป็นสีเทา เป็นกุญแจใหญ่นะครับมันก็ต้องมาพร้อมกับชุดคอนโซลตรงนี้นะครับจะเป็นสำหรับกุญแจเบ้ากุญแจใหญ่นะครับอันนี้มันเบ้ากุญแจเล็กนะครับสำหรับรถตัวนี้นะ เนี่ยแม่เลขโกงก็ผมให้น้องเขาปิดเอาไว้นะครับเพราะค่อยต่อทะเบียนอีกนะครับ ก็ปิดไว้สมมุติว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเวลาไป ไปต่อทะเบียนแล้วถ้าขนส่งตลอนะครับเขา ลอกเลขไม่ได้เนี่ยเขาจะเอา ไขควงปากเบนนะเขาจะแทะออกเลยนะเพื่อลอกเลขนะครับเห็นตัวอย่างมากันเยอะแล้วเราก็เลยการเอาไว้ก่อนดีกว่าแบบนี้นะครับง่ายกว่าแบบนี้ลอกเลขได้แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ให้ช่างอามแปลงปลั๊กกุญแจให้นะครับแปลงจาก สองเฟสนะครับสองปลั๊กเออสองปลั๊กไปเข้าสี่ปลั๊กนะครับตอนที่เวฟ X นะครับอยู่แบบนี้ก็ช่างอามก็แปลงให้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ รอเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถังน้ำมันก็ใส่ได้นะครับถังน้ำมันปั๊มติ๊ก มาครบแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ หัวเถิกแปลงหัวฉีด
Need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.